ร,ร้านพันธมิตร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  น้องพัมทมิท่านไหนนะคะที่กําลังนึกถึงบริษัทกําจัดปลวกนะคะวันนี้ร้านพัทมิตรเรามีมาแนะนํากันค่ะที่เขาบอกว่าเป็นการกําจัดปลวกสมุนไพรนะคะที่เป็นการกําจัดไม่ใช่การฆ่าปลวกที่สําคัญนะคะกำจัดเพียงแค่ครั้งเดียวนะคะจะไม่มีปลวกมารบกวนอีกนะคะตลอดชีวิตตลอดอายุของบ้านกันเลยทีเดียวแล้วถ้ากําจัดแล้วไม่หายเขายินดีคืนเงินอีกตั้งหากแหมการันตีขนาดนี้นะคะต้องมีอะไรดีแน่นอนเดี๋ยวยังไงนะคะเราเข้าไปพูดคุยกันข้างในเลยดีกว่าค่ะ คุณพี่พันธมิตรของเราท่านนี้แกทำธุรกิจหลายอย่างหนึ่งในนั้นก็คือบริษัทร,รับกำจัดปลวกด้วยสมุนไพรซึ่งถ้าอยากเห็นว่าได้ผลจริงหรือเปล่าแกท้าให้มาดูที่บริษัทกระดาษของญาติแกเลยค่ะเพราะถ้ามีปลวกจริงธุรกิจกระดาษคงเสียหายขาดทุนไปแล้วที่สำคัญราคาถูกมากๆที่นี่เขาคิดแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากราคาในท้องตลาดค่ะกำจัดปลวกนี้เกิดจากขั้งแรกสุดบ้านเราจ้างบริษัทปลวกมาสามบริษัทจ้างมาสามบริษัท เราอยู่ที่สูงวิทย์ซอยห2สบสอปรากฏว่าไม่หายเข้ามาทุกเข้ามาทุกเดือนอเดือนละสองครั้งแต่ไม่หายตัดสินใจไปเรียนมาเพื่อมาทําเองที่บ้านกับที่โรงงานโรงงานกระดาษทุกวันนี้ถ้าจะชมก็ได้นะครับไปดูโรงงานโรงงานบนพื้นที่เป็นสิบไร่มีมีกระดาษอยู่เป็นพันพันตันมไม่ไม่มีปลวกไม่แต่ตัวเดียวใช้วเวลาเรียนไม่นานนะประมาณเจ็ดเดือนเอง เอนคเดือนเรียนที่ที่นี่หรอไม่ครับเรียนที่ต่างประเทศอ๋อไปเรียนที่ไปถึงแหล่งเลยไปถึงใครสอนอะไรอย่างนี้ครับผมเพราะว่าจําเป็นมากเพราะเราไม่สามารถพึ่งบริษัทกำจัดปวกได้อีกแล้วและอย่างนี้ของเราเนี่ยรับประกันเลยครับครั้งเดียวหายขาดครับผมไม่ต้องมาจ้างที่อื่นเพิ่มอีกไม่มีคือของเราเป็นศูนย์ไฟที่เป็นนาโนเทคโนโลยีเป็นนาโนไวของแท้คือถ้าเป็นของแท้จะต้อง มีหนังสือรับรองจากทางราชการต้องมีตาคุดมีอะไรรับรองไม่ใช่ว่าอยู่ๆพูดเอาเองนะแล้วมันปลอดภัยกว่าหรืออะไรยังไงปลอดภัยเพราะว่าในใน,ในใบรับรองจะเขียนว่าไม่ไม่ใช่ยาฆ่าแมาลงฉีดแล้วปลวกไม่ตายแต่หายหมดแล้วมันไปไหนอะคะมันไม่ได้ไปไหนแต่ว่าเกิดจากเวลาปลวกเนี่ยมันโดนส่วนภทัยที่เป็นนาโนไว้นะครับมันจะทําให้ปลวกไม่สร้างเอนไซม์มาย่อยไม้ไม่ได้ฆ่าปลวกอปลวกมันก็ยังอยู่แต่มันไม่กินบ้านเรามันไม่มันหยุดกินไม้ เพราะมันไม่ม, oh. ไม,มีไม่มีเอ็มสสยที่จะมาย่อยไม้พอไม่มีไม้ไปป้อนให้หนางพญานางพญาเข้าใจผิดว่าไม้หมด<ะ>ก็เลยหยุดวางไข่<ะ>พอหยุดวางไข่ปวกที่มีอยู่เป็นล้านๆ้านตัวก็ยังกินอาหารที่สะสมอยู่ในรัง<ะ>แต่ไม่มีตัวใหม่เกิดขึ้นแล้วก็ไปกดของแมลงคือแมลงทุกชนิดในโลกจะอายุสั้นมากปลวกก็เหมือนกันปลวกเป็นแมลงที่อายุสั้นมากดังนั้นปลวกก็จะอยู่ไปอยู่ไปภายในยี่สิบเอ็ดวันก็ตายหมดแล้วนะ ไม่ต้องฆ่า<อ>ตายหมดทั้งนี้ตั้งเป็นร้านร้านตัวตายหมดเลยแบบนี้นี่เองโอ้โหอธิบายไม่ได้จับจ<ด>ับโดยไมไ่ค่าสงสัยเป็นโรงงานขนาดใหญ่เป็นโรงแรมหรือว่าเป็นหมู่บ้านจะสรรทั้งหมู่บ้านต้องการไม่มีปลวกแม่ตัวเดียวเชิญชมที่โรงงานเราได้โรงงานกระดาษบางพื้นที่เป็นสิบบไร่เลยที่สุดประกาศนะครับเชิญชมได้บางบริษัทให้สังเกตดูบางครั้งเขาเขียนว่า ยินดีรับประกันว่าจะมากําจัดให้ทุกเดือนก็แสดงว่าไม่หายถูกไหม <g ül> บางบริษัทให้สังเกตดูบางครั้งเขาเขียนว่าใช้ย,ยาที่มีอ,อยอรับรองว่าปลอดภัยต้องขอดูนะมีอ,อยอเขียนว่าปลอดภัยจริงหรือเปล่าออยอจริงหรือเปล่าจริงจริงแล้วส่วนใหญ่แล้วอยอเพียงเขียนว่าใบเป็นใบอนุญาตให้ใช้วัสดุมีพิษร้ายแรงมากกว่าสมมุติเป็นบ้านเดี่ยวธรรมดาราคาเริ่มต้นสักเท่าไหร่คะถ้าเป็นพนมิตรนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ร้อยหนึ่ง ร้อยบาทต่ออะไรคะต่อหลังครับร้อยบาทต่อหลังเดี๋ยวไปบ้านหนูก่อนเลยไม่ใช่ตรงตราคาเริ่มต้นหมายถึงว่าถ้าเขายากจนหนูก็ยากจนช่วงนี้ไม่มีเงินเลยร้อยบาทถ้ายากจนใจจงจริงๆแล้วไม่ใช่ร้อยบาทเราทําให้ฟรีนะถ้าเป็นถ้าเป็นท่านที่ยากจนทําให้ฟรีล้วทาไม่ยากจนละคะดูดีมีฐานะขึ้นมานิดเดียวส่วนใหญ่แล้วเราจะราคาท่องตลาดณวันนั้นลดห0%เปอร์เซ็นต์ โอ้ยางงั้นเลยสมมุติว่าเราคุณผู้ชมไปเอาป้ายโฆษณาที่หนึ่งมาเขาเขาคิดแปดพันบาทเราคิดสี่พันอ๋ออย่างงั้นเลยนะคะอ๋อคุณผู้ชมที่ไปหาเร็วแล้วถ้าว่าเขาสมมุติว่าถ้าเขาทําให้ฟรีเราเราก็ทําให้ฟรีแล้วพาไปเลี้ยงข้าวด้วยนี่วันนี้ต้องขอบคุณคุณโยเซฟนะคะค่ะวันนี้นะคะร้านพัฒมิต้องลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวขอไปต่อก่อนนะคะร้อยหนึ่งนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ